ไม่ถ่ายคลิปได้ไหม
หายใจเข้าปอดลึกๆใจเย็น
สลบแน่ ไม่ใช่ผมไม่ให้ถ่ายคลิป เออ แม่มึงถ่ายคลิปทำไม ไม่ถ่ายคลิปได้ไหม
หายใจเข้าปอดลึกๆใจเย็น
สลบแน่ ไม่ใช่ผมไม่ให้ถ่ายคลิป เออ แม่มึงถ่ายคลิปทำไม คุณไม่ถ่ายคลิปได้ไหม
หายใจเข้าปอดลึก
สลบแน่
ๆใจเย็น
ไม่ใช่ผมไม่ให้ถ่ายคลิป เออ แม่มึงถ่ายคลิปทำไม มึงเก๋าไว้แต่ไหนมึงรวยมาเด้อ
ชายสัญชาติลาว เมาแล้วขับ และยังข่มขู่คู่กรณี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ ดังที่พี่น้องได้เห็นภาพตอนต้นคลิป มีชายชาวลาวอายุ 30 ปี เมาแล้วขับ เกิดเฉี่ยวชน แต่ยังทำตัวกร่างข่มขู่คู่กรณีที่เป็นผู้หญิง ชายสัญชาติลาวผู้นี้ไม่มีใบขับขี่ ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ไม่มีพาสปอร์ต แถมเมาแล้วขับ ตำรวจตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินที่กฎหมายกำหนด อันนี้ต้องขอเตือนนะคะ ประเทศไทยมีกฎหมายเมาแล้วขับ ทั้งปรับทั้งจำ แล้วก็ปรับแพงด้วยนะคะ แถมยังเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วย งานนี้สามเด้งเลย ที่นี่ประเทศไทย ไม่ใช่สปป.นะ ที่ทำผิดแล้วไม่มีใครไปตามจับ ทำแบบนี้ในประเทศตัวเองอะจนเคยชินละสิ ส่วนรถที่นำมาใช้เป็นรถใคร เดี๋ยวเจ้าของรถก็จะเดือดร้อนไปด้วย เป็นแรงงานเถื่อนทำผิดกฎหมาย แถมปากดีเก่งอย่างเดียวไม่พอนะ ไอ้หนุ่มลาว ส่างเมาแล้วจะซ่าออกไหมเนี่ย โดนหลายข้อหาเลย เผลอๆ โดนแบล็คลิสต์ ห้ามเข้าประเทศตลอดชีวิต เนื่องจากเป็นบุคคลอันตราย งานนี้มีหนาว อยู่ไทยไปยาวๆ เลย แต่อยู่แบบไม่มีอิสรภาพนะ เพราะประเทศไทยเขามีกฎหมายเมาแล้วขับ คนไทยเองก็ยังโดน ก็มันเป็นกฎหมายไง แถมยังกร่างใส่คู่กรณีที่ไปเจอ ดีนะที่ไปเจอผู้หญิง ที่เขาใจดี ถ้าไปเจอผู้หญิงไทยใจนักสู้ คุณอาจไปตื่นที่โรงพยาบาล ก็ได้ คำว่าสลบน่ะ อาจเป็นคุณไม่ใช่คู่กรณีเด้อ สหายเตือนไว้ อย่าหาทำที่นี่ประเทศไทย ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเป็นศูนย์รวม นักเลงนานาชาติ พม่าเขมรแถมมีลาวเพิ่มอีก สนุกกันใหญ่ประเทศไทยกำลังพัฒนา หมาแมวเต็มบ้านเต็มเมือง ใจดีเกินไปหรือเปล่าพี่ไทย มีบางคนบอกว่าเห็นคนไทยยิ้มยิ้ม แบบเนี้ยอยากบอกหนุ่มลาว ให้ศึกษารอยยิ้มคนไทยด้วยนะว่า ยิ้มสยาม ยิ้มสแยะ หรือยิ้มสยอง รอยยิ้มที่คุณจะได้รับเป็นรอยยิ้มแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเอง การอยู่ดี อยู่เป็น มันก็ส่งผลดีให้กับตัวเอง แต่ถ้าเก่งกลับบ้านไปฟื้นฟูช่วยพี่จีน พัฒนาประเทศลาวให้เก่งให้เต็มที่ แต่อย่ากร่าง อย่าเก่งว่าพอเจอพี่จีนเก่งไม่ออกเลย บอกคำเดียวว่าชมเชย ชมเชย ต่างด้าวผิดกฎหมาย เมาแล้วขับ ใครเป็นเจ้าของรถรับผิดชอบด่วนด่วนเลยนะ อันนี้ก็ขอเตือนเอาไว้นะคะ คนไทยเองเมาแล้วขับจับปรับติดคุกอีกต่างหาก แล้วเนี่ยเป็นต่างด้าวที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเอกสารใดๆเลยนะคะ แถมยังมีแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกฎหมายกำหนด คุณก็ต้องรับผิดชอบในการกระทำของคุณ การที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย คุณก็ผิดอยู่แล้ว แถมยังมาเมาแล้วขับ แล้วแถมยังกร่างใส่คู่กรณี ดี ดีเท่าไหร่แล้ว ที่คุณไปเจอผู้หญิงใจดีนะ เพียงแค่ถ่ายคลิปคุณเอาไว้เท่านั้น แต่ถ้าคุณไปเจอผู้หญิงที่เขาใจกล้า ใจนักสู้ คุณจะได้เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะ แถมเมาเมาแบบเนี้ย เปรี้ยงเดียวสลบ <laughs> ขอเตือนเอาไว้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณพี่ตำรวจ ก็ใจดีนะ พยายามที่จะบอกให้คุณน่ะหายใจลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ แต่เดี๋ยวเมื่อไปถึงที่ทำการของคุณพี่ตำรวจ คุณจะรู้ว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะ เตือนเอาไว้ อยู่ไทยต้องอยู่ให้เป็น ถ้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย คุณก็ตั้งใจทำงานของคุณไป โดยที่ไม่มาทำตัวกร่าง ถ้าคุณทำตัวกร่าง คุณได้กลับบ้านแน่ แล้วแถมติดแบล็คลิสต์ตลอดชีวิตอีก อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่เป็นแรงงานต่างด้าว และเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย โอ้ย ประเทศไทย เดี๋ยวพม่า เดี๋ยวเขมร แถมมีลาวอีก เอากันใหญ่เละตุ้มเป๊ะประเทศไทย เนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับพฤติกรรมของหนุ่มลาวคนนี้ เขาเป็นคนสัญชาติลาวจริงๆ นะคะ ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายด้วย ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆ กำลังใจที่มีให้มะนาวหวานชาแนล ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน ฝากพี่น้องอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็ยุ่งๆ สักนิดหนึ่งค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ